นั้นพาไปพาทุกคนมาลองน้ำพริกเผาสูตรทาขนมปังของฉั่วฮะเส็ง มีรสพริกเผาธรรมดารสไข่เค็มและรสช็อกโกแลต นี่เดี๋ยววันนี้นั้นจะมากินกับกุนเชียงด้วยเป็นขนมปังพริกเผากุนเชียง เริ่มด้วยพริกเผารสธรรมดานะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น squeeze เป็นหลอดบีบง่ายต่อการใช้งาน คือใช้งานง่ายมากๆในช่วงเวลาเร่งรีบนะคะ แค่บีบๆปัดๆทาๆพร้อมทาน เนื้อพริกเผาเขาจะมีความเนียนละมุนทาง่ายไม่เลอะเทอะทาบนขนมปังแล้วหน้าตาน่ากินมาก
อร่อย
หรือใครจะกินกับกุนเชียงหมูหยองไก่หยองคือได้หมดเลย
กินกับกุนเชียงแล้วเข้ากันดีมากอ่ะทุกคน
ต่อมาเป็นรสไข่เค็ม บีบเป็นรูปหัวใจไปเลยจ้าทาออกมาแล้วน้องน่ากินมาก สีเหลืองส้มไข่เค็ม
อืมมีความเป็นพริกเผาหอมไข่เค็ม อร่อย รสชาติลงตัวกันมากเลยอ่ะ
เอาใจคนชอบของหวานต้องนี่รสช็อกโกแลตทาพริกเผาช็อกโกแลตจุกๆ น่ากินมาก
อืมช็อกโกแลตจริงๆ ความหวานของตัวพริกเผา อร่อยทั้งสามรสมาคือแบบเลือกไม่ถูก อร่อยหมดเลย ใครสนใจก็ลองไปซื้อกันนะ